เพื่อนๆผมมีความอัศจรรย์อย่างหนึ่งพอผมมาเมืองพญานาค นะที่อีสานใต้ความพิเศษก็คือผมได้ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะแดดจะล่มตลอดนะฮะไม่มีแดดออกเลยนะฮะไม่รู้ว่าอัศจรรย์อะไรนะครับ ครับเพื่อนๆและผมก็มาถึงแดนพญานาคอีสานใต้อีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะที่นี่นะครับ วัดสระ บานสนวน นะครับ เป็น สระ นะครับที่เจ้าอาวาสท่านบอกว่าเชื่อมต่อกับแม่น้ำมูลนะครับ ซึ่งไหลสู่แม่น้ำโขง นะฮะ ที่นี่ท่านก็เชื่อว่ามีดินแดนของพญานาคอยู่นะครับนะ องค์สององค์นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าชื่ออะไรบ้าง นะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะฮะ ก็คือพระแม่วิลาคินีเทวี นะครับ นะ ส่วนองค์นี้นะฮะก็คือ พญาท้าวมุจรินนาคราชสีทองนะครับ ครับณบริเวณตรงนี้นะครับก็คือ นะครับที่ผมเล่าไปนะฮะ ก็คือเป็นจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับแม่น้ำมูลนะครับสระ นะครับบานสนวนนะครับฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นเป็นวัดนะครับโบสถ์วัดก็สวยนะฮะ ครับผมเห็นดอกอะไรไม่รู้สีแดงๆเหมือนบ้านผมเขาเรียกดอกเหียงดอกยางที่มันนะแต่ที่นี่น่าจะเป็นดอกสะแบงหรือเปล่าเดี๋ยวลองถามชาวบ้านดูนะฮะ ครับชมเรื่อยๆครับ ครับและก็ถัดมาอีกนะฮะของข้างสระนะครับ ก็จะมีรูปปั้นพญานาคนะครับ รวมไปถึงศาลพ่อปู่พญานาคด้วยนะครับ นี่ครับเป็นศาลพ่อปู่พญานาคเมืองกูขันนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบท่านหน่อยนะครับ ครับเพื่อนๆนอกจากเราจะมีพญานาคนะครับที่เฝ้านะณ ทุ่งนาตรงนี้สระตรงนี้แล้วนะเราภายในวัดก็สวยงามนะ และที่ผมเห็นโดดเด่นเลยนะคือดอกสีแดง นะ นี่ที่ผมบอกตั้งแต่ทางเข้าแล้ว นะที่วัดก็เอามาประดับแถวบ้านผมเรียกต้นยาง อันนี้น่าจะเป็นดอกสะแบง คุณลุงครับ ใช่ดอกสะแบงไหมฮะ อ๋อดอกสะแบงแถวบ้านผมเขาเรียกดอกเหียง แต่มันจะใหญ่กว่าตระกูลเดียวกับยางป่ะฮะ อ๋อน่าจะตระกูลเดียวกับยางนะครับงั้นแต่แถวนี้เขาเรียกสะแบง แต่บ้านผมอาจจะเป็นแบบใหญ่เลย ดอกอย่างเงี้ยเหมือนกันนะแต่จะใหญ่เขาเรียกว่ายางเหียงครับ ยางเหียงยางนา
ต้นยางนาอีกอย่างหนึ่งผมจะใหญ่
อ๋อ
สีน้ำตาลใหญ่ๆ
อืม แต่ดอกก็คล้ายๆกัน แถวศรีสะ อ๋อแถวศรีสะเกษนี่จะเยอะเนาะ อืมโอเคครับเพื่อนๆดอกสะแบงสวยมากครับเอาเพื่อนๆครับ ที่วัดนี้มีปิ่นโตอีกแล้ว สงสัยที่นี่ สร้างปิ่นโตกันบ่อย นี่นะฮะก็มีการเพิ่งจะสร้างโบสถ์เห็นไหมสวยมากเลย โอ้สีส้มทั้งหลังเลย นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเขาบอกขึ้นไปดูได้นะครับโบสถ์เพิ่งสร้าง นะ ยังไม่ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตเลยนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ครับขึ้นทางนี้แหละ ง่ายดี โอ้ย ใหญ่มาก ไปดูครับ ครับเพื่อนๆเมื่อเข้ามาในโบสถ์แล้วต้องบอกว่าเป็นศิลปะแบบ ทางลาวเวียงจันทน์นะสวยงามทีเดียวมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะฮะ อยู่ทางด้านหลังผมนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ แล้วก็ นะมีการแกะสลักแบบทางฝั่งลาวเลยฮะดูฮะ ศิลปะนี่เป็นไง นะพระปรางนาคปกนะ พญานาคนะครับเลื้อยพัน พระธาตุพนม นะ นี่นะนี่เห็นไหม นี่ฝั่งนี้นะ ฮะเพื่อนๆนี่ นะผมเดาว่าน่าจะเป็นศิลปะ ทางฝั่งลาวนะสร้างแบบศิลปะทางฝั่งลาวนะครับเพราะมีพญานาค เป็นตัวสื่อกลางทางพระพุทธศาสนา แต่ละบาน ได้เลยฮะ นี่เป็นไง บานนี้ก็สวย เจ็ดเสียน โอ้โหใช้ไม้แกะสลักทั้งนั้นเลยนะ งดงามครับ ดูซะก่อน เป็นไงยังไม่ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตเลยนะมีโอกาสได้มาหรือเปล่า นะ ผมจะได้มาครั้งนี้เป็นครั้งเดียวนะครับ นะ มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเรากราบสักการะนะครับ ฝั่งบ้านฝั่งนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกนะฮะ นะแต่ยืนยันได้คำเดิมเลยว่า นะเป็นศิลปะสร้างแบบศิลปะทาง ฝั่งลาวนะ บานประตูลวดลายต่างๆนะครับเพราะว่าเหมือนมีพญานาคเป็นสื่อกลางกับแทบทั้งหมดเลย นะครับที่วัดนี้เนาะ นี่ เห็นไหม นี่ก็คือร่างปู่ที่เป็นคนนะครับ เดี๋ยวเราไหว้นะ หลวงพ่อนะครับ พ่อโตกันก่อนนะฮะ